อยู่กับแม็กครับที่ช่อง Mcford วันนี้แม็กมีรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวไฮแต่งเต็มมาให้ชมกันนะครับ กับรุ่นพิเศษพิเศษนะครับ Everest Platinum นะครับ ตัวนี้เป็นสี่คูณสี่ สิบ speed นะ เป็นหัวเกียร์ e-shifter นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ วี หก สามจุดศูนย์ สองร้อยห้าสิบ ม้านะครับ หกร้อย แรงบิดนะครับ ก่อนจะรับชมว่าแต่งอะไรบ้างนะครับกับคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แจ้งราคาก่อนเลย ตัวนี้นะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นรุ่นที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ มาชมกันเลยว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้าง มารับชมกัน เริ่มที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนนะครับ เป็นของ Stormtrak นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์ FORD สีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงนะครับ ความพิเศษของกระจังหน้า Stormtrak นะครับ ก็คือไฟนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp หรือไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับไฟสูงนั่นเองนะครับ ส่วนด้านบน ฝากระโปรงนะครับ จะมีโลโก้นะครับ หรือตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Platinum มาแล้วนะครับ แล้วก็สีที่ลูกค้าเห็นเนี่ย มีการ wrap สีนะครับ เป็นสี Ultra Grey นะครับ เป็นสีพิเศษนะ ใครชอบสีแบบนี้นะครับ ก็แจ้งได้ เรา wrap ได้ทั้งคันเลยนะครับ มาต่อที่ด้านหน้าบ้าง ไฟหน้าตัวท็อปเหมือนกันครับ matrix แบบ แอล อี ดี ไฟนะครับ ลูกแก้วปรับลำแสงตามความเร็วรถนะครับ ตัวนี้นะ สามารถ drop ไฟให้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนด้านล่าง เซ็นเซอร์นะครับ จะมีมาให้กันนะครับ หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดเลยนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แบบ แอล อี ดี แปรผันตามพวงมาลัยนั่นเอง ส่วนกล้องนะครับ ตัวนี้ก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลย กล้องหน้า กล้องข้างกระจก แล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ กล่องเรดาร์เนี่ย Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ระบบตรวจจับกันชนด้านหน้าและด้านหลังให้มาครบเลยนะครับ ระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนนก็มีให้ด้วยนะครับ ส่วนนี่ชุดหน้า กันชนหน้าจะเป็นของ Victor ครับ ตัวนี้เลือกสีได้นะ ใครชอบเป็นสีแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับ ใครอยากได้เป็นสีดำด้านก็แจ้งได้ หรือเป็นสีเทากาไฟก็แจ้งได้ ห่วงลากจูงมีให้สองห่วงนะครับสำหรับตัวชุด Victor นี้มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะครับ มีให้เลือกเยอะนะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ ใครชอบแบบปักหมุดก็แจ้งได้ หรือใครจะชอบเป็นชุดหน้า Victor ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ก็อีกเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะครับของชุด Victor เหมือนกัน ช่วงล่าง ตัวนี้เป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลง ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ พร้อมกับแม็กเนี่ย เดิมทีแม็กตัวนี้จะเป็นแม็ก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ลูกค้าเปลี่ยนครับ เป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนะครับ สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับ ตัวยางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นแบบ เอ ที นั่นเองนะครับ เลือกได้เลย คันนี้มีการโหลดลงมาหน้า สอง หลัง สอง นะครับ พร้อมใส่ปีกนกนะครับ เป็นของ Profender ด้วยนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนปีกนก Profender แล้วก็ได้โช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube ด้วยนั่นเองนะครับ เรียกว่าให้มาครบเลย แก้มข้างนะครับ วี หก ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้จริงนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ตัวกระจกมองข้าง ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับเพราะไฟฟ้าปรับได้ด้วยด้วยไฟฟ้าด้วย มีไฟ แอล อี ดี นะครับ มีกล้องนะครับ พร้อมกับนี่ ไฟสองข้างตัวรถครับ มีระบบนะครับ blind spot ตรวจจับรถที่มันขนาบด้านข้างด้วยนะครับ ฟิล์ม รับประกันนานถึงเจ็ดปีเลยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับกันสาดติดตั้งให้แล้วทั้ง สี่ ประตูเลย ด้านบนนะครับอ่ามีการ wrap นะครับเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนระบบเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ Smart Keyless นะครับ แค่กุญแจอยู่กับลูกค้านะครับ เราสามารถเอามือสอดเข้าไปเพื่อปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ อย่างนี้อ่าแล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ใส่เบ้ารองมาให้แล้วด้วย ไม่พอเท่านั้น นี่ มีโลโก้คำว่าแพลตินัมแล้วก็ด้านล่างบันไดครับ บันไดของ Hamer เห็นไหมครับ บันไดไฟฟ้า ถ้าใครอยากได้แบบนี้แจ้งมาครับ เราจัดให้นะนี่เวลาพับเก็บ ครับปิดประตูปุ๊บบันไดเก็บไม่เกะกะด้วยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบความเรียบความเพรียวของตัวรถนะครับ ระบบ ตัวนี้ก็มีในส่วนของ AdBlue มาแล้วนะครับนี่ รองรับมาตรฐาน Euro Five แล้วนะครับ ตัวนี้นะ เติมจุนะครับ น้ำมันได้ถึง แปดสิบ ลิตรด้วยนะครับ บี เจ็ด บี ยี่สิบ ได้เลย ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัดลิงก์นะครับห้าลิงก์นะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ทรงตัวนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ รถนะครับจะทำการ control ตัวให้เองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มาต่อที่ด้านหลังกันบ้างสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกนะครับ อยู่ด้านหลังมีนะครับไล่ฝ้าให้ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็มีในการติดตั้งนะครับ ในส่วนของคาดท้ายนะ ตัวนี้นะครับครอบไปเว้นโลโก้คำว่า Ford นะครับ มีเพิ่มเติมในส่วนของไฟ Everest นะครับ พร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีการติดฟิล์มดำนะครับ ให้มันดูดุขึ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับทำให้รถดูมีมิติขึ้นนะครับ ประตูหลังเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ มีโลโก้คำว่า Everest ให้นะครับ ส่วนสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นของ Victor ตัวความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือท่อคู่ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้จะเป็นเลขแปดหรือท่อคู่นะครับ แล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ย ติดต้องติดตั้ง ติดตั้งท่อ เจ ที ซี นะครับนี่ท่อคู่มาให้หล่อๆแบบนี้เลย กดให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ารุ่นนี้มันน่าใช้แบบไหน เห็นไหมครับ ไฟฟ้าอ่าตัวนี้ของเดิมเราก็คืนให้นะ พรมนะครับ ติดตั้งให้นะครับ แจ้งได้นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะ แล้วก็มีระบบป้องกันการหนีบด้วย นะครับ เรียกว่าระบบความปลอดภัยครบเลย เดี๋ยวไปดูภายในนิดนึงนะครับ ว่าได้อะไรบ้างสำหรับรุ่น Platinum ตัวนี้นะครับแจ้งลูกค้าเลยนะว่าในส่วนของ Memory Seat เนี่ยตัวนี้ก็มีให้สามารถตั้งได้นะครับถึง สาม ระดับเลยนะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขึ้นรถนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าเนี่ยรถนะครับจะทำการถอยเบาะให้นั่นเองนะครับ แล้วก็เราเซตนะครับรถจะเลื่อนเบาะนะครับมาในตำแหน่งที่ลูกค้าบันทึกไว้นั่นเองนะครับ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายด้วยได้สีขาวหรือสีเทานั่นเองนะครับ ตีโลโก้คำว่าแพลตินัมเบาะเนี่ยทำความอุ่นได้นะครับอุ่นเบาะได้ด้วยนะ ในส่วนของหน้าจอกลาง ตัวนี้ก็ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยหน้าจอทัชสกรีนสีสันสวยงามเลยนะครับ Air Auto นะครับ มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับ Type C และ ยู เอส บี หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้นนะครับ ถึง สิบ speed เลย เป็นหัวเกียร์ e-shifter ด้วย เบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ Drive Mode ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบที่เพิ่มเข้ามาก็คือ โฟร์ เอ แบบ Auto นั่นเอง สี่ Auto นะครับอ่ะตัวระบบที่เพิ่มเข้ามาคือ Start Stop นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้ส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย ระบบฝั่งซ้ายที่ให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping ให้มาเต็มนะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วด้านหลังนะครับนี่แบบดิจิตอลด้วยนะ ปุ่ม Push Start มีให้นะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ มาดูด้านบนกันบ้าง กระจกลดแสงจากรถคันหลังครับ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ไม่พอเท่านั้น มีเปิดหลังคาได้ด้วยแบบ moonroof นะครับ panoramic moonroof นะอ่าเรียกว่าใครเป็นสายแคมปิ้งตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เรียกว่าให้มาครบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจัดโปรพิเศษพิเศษให้ลูกค้านะใครนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับในส่วนของ Everest นะครับ Platinum ตัวนี้นะสี่คูณสี่นะครับแจ้งได้นะครับ เรามีโปรให้นะลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้ หรืออยากแต่งแบบนี้นะครับก็บันทึกคลิปไว้นะครับ แล้วก็เอามาทักมาสอบถามทักมาคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือว่าทักเข้ามานะครับ ด้านล่าง คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ อย่างวันนี้ก่อนจากการฝาก Everest Platinum นะครับสี่คูณสี่คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนติดตามคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ